สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน วันนี้ในหัวข้อเดิมนะครับในเรื่องของลำดับแล้วก็อนุกรมนะครับมาดูโจทย์ข้อนี้ครับเขาให้สองนะครับมีห้ามีแปดมีสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเป็นลำดับไปเรื่อยๆจงหาตัวเลขนะครับลำดับที่ยี่สิบห้านะครับหรือพูดง่ายๆก็คือนะครับเทอมที่ยี่สิบห้านะครับตัวเลขนั้นเป็นเลขอะไรนั่นเองนะครับใครทำได้นะครับลองทำเองก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ ถ้าเราไม่รู้สูตรไม่รู้อะไรเลยนะครับเราก็เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวมันก็ได้คำตอบนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเพราะอะไร ข้อสอบเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะให้หาเทอมที่เป็นหลักร้อยหลักพันนะครับเราจะมานั่งเขียนเนี่ยเสียเวลานะครับแล้วบางทีเรามานั่งบวกอ่ะสองมาห้าบวกสาม ห้ามาแปดบวกสาม แปดมาสิบเอ็ดก็บวกสาม เราบวกสามไปเรื่อยๆนะครับร้อยกว่าตัวเนี่ยนะโอกาสผิดนะและเสียเวลาด้วยนะครับเพราะนั้นเรามาดูกันข้อนี้ สูตรใช้อะไรดีนะครับไม่รู้จำกันได้อยู่ไหมนะครับนะตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนในหนังสือสรุปสูตรให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็น นะครับเท่ากับอะไรครับ เอ หนึ่ง นะครับบวกกับอะไรครับ n ลบ หนึ่ง ดี นะครับอันนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะเลขคณิตก็คืออะไรครับมันจะห่างกันคงที่นะครับห่างกันแบบผลบวกหรือว่าผลลบนั่นเองนะครับในที่นี้จะห่างกันทีละอะไรครับ บวกสามนั่นเองนะครับถ้าเป็นคูณกับหารมันจะเป็นอีกลำดับหนึ่งโอเคป่ะโอเคป่ะนะครับข้อนี้ต้องการหาตัวที่ยี่สิบห้าก็คือ เอ ยี่สิบห้านั่นเองนะครับอยากรู้ว่าเป็นเลขอะไร เอ หนึ่ง คือเลขตัวแรกครับคือเลขสอง บวกครับ n ลบ หนึ่ง ดี เราจะหาตัวที่ยี่สิบห้าเพราะนั้น n ก็คือยี่สิบห้านั่นเองนะครับยี่สิบห้าลบหนึ่ง นะอย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ d ข้อนี้ก็คือบวกสามนะครับเพราะนั้นใส่สามลงไป ถ้าเป็นลบก็ต้องใส่เครื่องหมายลบนะโอเคไหม นะครับอ่ะมาหาคำตอบกันสองติดไว้ครับบวกกับอะไรครับยี่สิบห้าลบหนึ่งได้เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยี่สิบสี่คูณสาม โอเคไหมนะครับยี่สิบสี่คูณสามได้เท่าไหร่ครับ สาม สี่ สิบสองใส่สองทดหนึ่งครับสาม สอง หกเป็นเจ็ด เจ็ดสิบสองเพราะนั้น สองบวกเจ็ดสิบสองข้อนี้ เอ ยี่สิบห้าครับหรือว่าลำดับตัวที่ยี่สิบห้าตอบเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่นั่นเองนะครับเป็นคำตอบ นะครับลองเช็คดูนะครับว่าตรงไหม โอเคไหมบวกกันไปเรื่อยๆนะครับทีละสามทีละสามทีละสามนะครับจนถึงตัวเลขตัวที่ยี่สิบห้านะครับคำตอบก็จะได้เจ็ดสิบสี่นั่นเอง โอเคนะครับเพราะนั้นไปจำสูตรดูนะครับส่วนถ้าใครไม่แม่นสูตรนะครับหรือสนใจในเรื่องของหนังสือสรุปสูตรนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังนั่งสรุปนะครับให้มันครบทุกสูตรนะครับเป็นสรุปทั้งหมด นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ